แม่มึงถึงบ้านแล้วกะ อีบ้ากับเปิกมัน้
โอ โอ้แบบเนี้ย
จะมันจะมัน
จ้างมันแม่จ้างมันเถอะ
จะมันเอาเสื้อขึ้น
โอ้ โอ้
<laughs> อ้ายตายตายตาย โอ้
โอ้ย
<laughs> เดี๋ยวนี่เอายายไปก่อนเดี๋ยวก็มาเอาตา
เอาเปิดดูเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวกำนะ
เดี๋ยวปิดดูแกเหรอ
เอาเอา ใจหลัวจะออกยาย
อ่ะปะ ชอบ
ไปก่อนเปิดก่อน
ชอบแม่เต้เดี๋ยวแม่กลับมาพอดี
เปิด มามามา ปิดดูมันเลย
ไป
โอ้
เอ็นดูร่อนสิเท่า
ไอ้แดงเนี่ยเนาะ
จะมันเออเอ็นดูมแดงว่ะเดี๋ยวก็มาเอาขึ้นมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวก็มาเอาเอาคนไปก่อน
มันมาขึ้นบัดได้
ในเรือจอดอยู่ไหน
มันมาขึ้นมามีเรือไปกันหนูมันจะมาถึงเดียว
อาลาลาลา
โอ้โห เฮ้ย ว้าวตายตาย เฮ้ยตายตายตายโอ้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 ย โอ้ยโอ้ย ตายเนอะตาย โอ้มาขับเร็วอ่ะบ่ไหวอ่ะเอ้ โอ้ ยายเมียยาย น้ำความบ้านแม่มดเด่นเหลือสักอย่างเนอะ ลาเข้ามาเปิดกินนี่ กำลังท่วมมันเจ้านี่แหละ เออแต่ว่าแม่แม่แม่อยู่บ้านไหนเนี่ยเข้าไม่กินอ่ะ <laughs> เข้า ตะกี้นี่ได้อ่ะ มาได้ละมาได้ละเราเคลื่อนเจ้ามาไว้บนละ ท่วมแล้ว โอ้โห ตายตายตายดูน้ำดิ อุ้ย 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 อีนั่นโทรไปเจ้าเอาตายละ โอ้ยโอ้ย
ทำไมเราไม่เหลือแม่
แล้วไอ้ปล่อยบนไม้บ้านกะ
ปล่อยนี่
ปล่อยบนบ้านกะ
เอออยู่ปุ่น เสาหลังปุ่นเนาะ
กันน่าอยู่บนกะบนกะ
เออ
กับกับข้าว
บอลนี่มันที่ที่นั่งไงไอ้
โอ้ยกับข้าวจัดหม้อไหม กับข้าวจัดหม้อเนี่ย
เออ มา
โอ้ลุงศักดิ์เอาปล่อยน้ำความมันกะ โอ้ ฮะ แม่ฮับของกำ นี่มือซุกนี่ เนี่ยซุกนี่ไง นี่ เออเออนะ
เอาละพอตอนนะ
อืมแม่
น้ำมาปุ่นล้นมาแล้วนะ น้ำมาปุ่นล้นมาละ เออ โอ้ยุ่นไปแล้ว แตกแล้วโอ้
ครับ ตอนนี้ผมอยู่บริเวณหน้าชลประทานนะครับผม โอ้ ปีนี้น้ำแห้งมากเลยครับแห้งกว่าหกห้านะครับบอก น้ำแรงเลยนะครับนะ โอ้สุดยอดเลยนะครับ เยอะด้วยนะครับเนาะ ครับผม อืม เหนือคำบรรยาย ครับ สุดยอดเลย
ถนนเล่นทิพย์นะครับ เวลานี้นะครับ น้ำเอ่อท่วมถนนแล้วนะครับ เวลานี้นะครับ ถนนเล่นทิพย์ น้ำลำดับน้ำขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้นะครับ
ครับ ตอนนี้ผมอยู่บริเวณหน้าชลประทานนะครับผม โอ้ ปีนี้น้ำแห้งมากเลยครับแห้งกว่าหกห้านะครับบอก น้ำแรงเลยนะครับนะ โอ้สุดยอดเลยนะครับ เยอะด้วยนะครับเนาะ ครับผม อืม เหนือคำบรรยาย ครับ สุดยอดเลย
ตอนนี้วัดหลวงนะครับ วัดหลวงน้ำขึ้นแล้ว ขึ้นท่อมาแล้วนะครับ ขึ้นท่อมาแล้ว
ขายนี่ขายได้อยู่นะ ปีนี้ตายแล้วเลย โอ้ แฟนนี่ก็เป็นไว้แล้วก็ปีนี้ขายมาได้แล้ว นี่ กุญแจแล้ว ที่พี่ยืนอยู่หลังอะไรก็